แบบฝึกหัดมาแล้วเนาะโอ้เดี๋ยวก่อนคุณครูถอดแมสก่อนนะ
เออได้แล้ว สมัยสาม สมัยสามน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสโอ้ หรือพี่โทรไปบอกก็ได้
เด็กได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ ได้ยินไหมคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายแบบฝึกกันเลยเนาะ ตอนนี้วันนี้เริ่มน้องอนุบาล1ก่อนนะคะ ให้น้องอนุบาล1ก่อนเนาะ
522 0412 041 787 787
น้องอนุบาล1เปิดหน้า15ค่ะ น้องอนุบาล1จ๋าเปิดหน้า15เลยนะจ๊ะ ไหนดูก่อนน้องอนุบาล1มีกี่คนนะ มีกี่คนเอ่ยน้องอนุบาล1อ่ะ หน้า15นะคะ เปิดหรือยังคะ วันนี้แบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะลูก น้องอนุบาล1หน้า15นะคะ
แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวกดตัง
อนุบาล1มีเยอะไหมคุณขอสิ
จ่ายพี่ด้วยนะ200เดี๋ยวมาคืนพี่100โอเคไหม
โอเค กับตัง
ใจ
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว
มีไหมคะน้องอนุบาล1อ่ะ
ที่ 200 ที่ยืมมา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวครูดูก่อน
เอาค่าก๋วยเตี๋ยวพี่40 บาท
มีน้องเปียวคนเดียว
ไม่ใช่ น้องเปียวก็อนุบาล2อ่ะ
อืม น้อง ไอเดียไอเดีย
เด็กๆจ๋า ใครอยู่อนุบาล1ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
ไอเดีย
น้องเพียงอ น้องเพียงอ น้องธันวา น้องข้าวหอมเนาะ แล้วมีน้องอะไรอีกคะ น้องไอเดียค่ะ ใช่แล้ว ตอนนี้ให้น้องอนุบาล1ก่อนนะคะ พี่ๆรอก่อนนะคะ น้องอนุบาล1นะคะ เปิดหน้า15รอคุณครูนะคะ น้องอนุบาล1จ๋า เปิดหน้า15เลยนะจ๊ะ น้องอนุบาล1เปิดหน้า15นะคะ
อืม
ไอ้แกนั่งกินไหม
ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ ลากเส้นลงเฉียง ลงนะคะ หน้า15นะคะ น้องอนุบาล1ลากตามคุณครูเลย ลากตรงหมานี่นะคะ หมา ชุบชุบ ลากให้เต็มเลยนะคะลูก บรรทัดที่2 บรรทัดที่2จะไม่ค่อยมีจุดปะเยอะนะคะ จะมีแค่ข้างบนกับข้างล่างนะคะ ให้เด็กลากลงมา ลากลงมาเหมือนกันนะคะ ให้มันตรงๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ โอเคไหมคะ อันนี้ของน้องอนุบาล1นะคะ เสร็จหรือยังคะ น้องอนุบาล1เสร็จหรือยังคะ ระบายสีหมาสุนัขเนี่ยให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ
หนู เดี๋ยวบอกเขาก่อนเดี๋ยว เข้าไปเอาที่ร้าน บางทีว่าเดี๋ยวเอี้ยงเขาป้องจะไปเอาก๋วยเตี๋ยว เอาซุยให้หน่อยเดียว
เด็กๆจ๋าอนุบาลหนึ่งเสร็จกันหรือยังเอ่ย
เอา
เสร็จกันหรือยังเอ่ย เสร็จหรือยังคะ ลากเส้นนะคะลูก ลากเส้นเลย คุณครูทำจะเสร็จแล้วนะ น้องอนุบาลหนึ่งจะเสร็จไหมนะ ตอนนี้ให้น้องอนุบาลหนึ่งนะ ทำหน้า15ไปก่อนเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หายางลบก่อนเนอะ อันนี้เมื่อกี้ลากลงเนาะ เดี๋ยวอธิบายของน้องอนุบาลหนึ่งต่อไปเลยนะคะ ลากเส้นตามรอยเส้นปะเหมือนกันนะคะ แต่ให้ลากขึ้น ลากเส้นเฉียงขึ้นนะคะ หน้า16นะคะ น้องอนุบาลหนึ่งนะคะ หน้า16 ลากเส้นเฉียงขึ้นนะคะลูก ขึ้น ชึบ
เอ๊ะป้องอันนี้มันอย่างละเจ็ด
ลากเฉียงขึ้นนะคะ
อ๋อเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ลากเส้นเฉียงขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะกลับมาดูนะคะ หน้า16นะคะ ครูไปอธิบายให้พี่ก่อนนะ ให้พี่อนุบาล2ก่อนนะ
ครูโป๊แตก
ต่อไปเป็นของพี่อนุบาล2จ้า พี่อนุบาล2อยู่ไหนจ้า
เอาไปเนี่ย
พี่อนุบาล2เปิดหนังสือรอคุณครูเลยนะคะ
โอ้ย
โอเคค่ะ พี่อนุบาล2มีหลายคนนะ มีน้องกูล มีน้องไออุ่น มีน้องเปียว มีน้องกัปตัน มีน้องอะไรอีก น้องข้าวปั้น น้องข้าวกล้อง ใช่ไหมคะ หลายคนมากเลย เปิดนะคะ หน้า16นะคะ น้องอนุบาล พี่อนุบาล2 หน้า16
มันได้กี่สุกี้ได้ไหม
วันที่กี้เอี้ยง วันที่กี้เอี้ยงจะกินอะตลอดเลย วันที่กี้เอี้ยงจะกิน
หรือว่าจะกินนี่
พี่อนุบาล2เปิดหน้า15นะคะ ของพี่อนุบาล2ง่ายนะคะ หน้า15นะคะ
พักโอชา
หน้า15
เอา
หน้า15นะคะ
แต่มันต้องไปสั่งไง ราคาตอนนั้น
แบบฝึกของพี่อนุบาล2หน้า15ลากเส้นโยงภาพกับคำและหัดอ่านนะคะ มีคำและหัดอ่าน ตัวนี้ก่อนนะคะ
ธนาคารจรวดเอา
ผอจะโทรมาอย่างเงี้ย ลากเส้นโยงภาพกับคำและหัดอ่าน
เขียนแยก
ช้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นช้าง ซ้ายมือก่อนนะลูก เป็นช้าง เป็นหน้า แล้วเป็นปลา เป็นหญ้า หญ้าที่เป็นหญ้านะ ไม่ใช่หญ้านะ ข้างล่างเป็นหญ้าแก่ๆนะคะ ตรงนี้เป็นหญ้านะคะ หญ้าแก่ๆ เป็นหญ้านะคะ ตรงนี้เป็นหญ้า ต้นหญ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นหญ้า หญ้า คุณย่านะคะ ข้างขวามือ ขวามือจะอ่านว่ายออายาไม่เอกย่า ปรอาปลา ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สามงออางา หอยออาหยาไม่โทย่า หอนออาหนาไม่โทหน้านะคะ หน้า ตรงนี้เป็นหน้า อันนี้เป็นช้างมีอะไรนะคะ เขาชี้ลูกศรตรงนี้
เข้าห้องน้ำมาค่ะ
ค่ะ
อนุบาลอะไรแล้วคะเมื่อกี้หนูไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
อนุบาล2ค่ะลูก ตอนนี้อนุบาล2นะคะ นี้เขาชี้ตรงที่งานะคะลูก งา ช้างมีงา
กดวางกดวางนะมันขึ้นไหม
ก็มันมาอ้อคะแนน อุ้ยแชร์ออกไป ไปจังนะ
หยุดแชร์
จังนะ นักเรียนหายคะแนน ไหมนักเรียนหาย
ไปตีไลน์
นักเรียนหายหน้านักเรียนหาย
เด็กๆจ๋า
หาย
เด็กๆคุณครูจันเพ็ญหลุดนะคะ เด็กๆรอแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
ต่อมาท่านก็ยังนะ
คุณครูจันเพ็ญเน็ตหลุดนะคะ โอเค รอแป๊บนึงพี่พลอยพี่พลอยอย่านอนสิลูกพี่พลอยห้ามนอน เดี๋ยวจะหลับนะคะ ตาจะเขนะลูกนั่งดีๆก่อนลูกเดี๋ยวรอครูจันเพ็ญแป๊บนึงนะคะ
นะคะ
ตอนนี้น้อง
ตอนนี้น้องอนุบาลสองนะลูก
น้องอนุบาล
น้องอนุบาลหนึ่ง
เขียนรอ
เขียนรอเลยนะจ๊ะ
อนุบาลสอง
อนุบาลสองรอ
อนุบาลสองรอครูจันเพ็ญแป๊บนึง
นะคะ
มาแล้ว
มาแล้วแป๊บนึงนะคะครูจันเพ็ญ
เมื่อกี้ครูจัน
เมื่อกี้ครูจันเพ็ญหลุดนะคะ
เด็กๆจ๋า มาแล้วจ้า มาแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง พี่อนุบาล2จ้ะ นะ ตอนนี้พี่อนุบาล2ตรงนี้จะเป็นงาใช่ไหมคะ งออางาเนาะ งา ให้พี่อนุบาล2มาสีดำแล้วกันวันนี้ ให้พี่อนุบาล2โยงไปที่งออางา ตัวที่2หน้า หอนออาหนาไม่โทหน้า ให้เด็กๆโยงไปที่หน้าเลยนะคะลูก ตัวที่3เป็นปรอาปลานะคะ ให้เด็กๆโยงไปที่ปลา ตัวที่4เป็นหญ้า พงหญ้านะหอ หอยออาหยาไม่โทหญ้า ตัวสุดท้าย คุณย่า ย่านะคะ ย่าที่เป็นย่าของเรานะคะ โอ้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 เดี๋ยวก่อนเนอะ ลบก่อนนะ ลบก่อนนะ เส้นนี้ ย่า คุณย่านะคะ โยงไปหาคุณย่า แล้วระบายสีให้สวยๆนะคะ เด็กๆ ทำเสร็จหรือยังคะ หน้า15เสร็จหรือยังคะ หน้า15เสร็จแล้วเนาะ พี่อนุบาล2อีกแล้วจะเป็นหน้า16นะคะ พี่อนุบาล2หน้า16นะคะ พี่อนุบาล2หน้า16เขียนคำตามรอยเส้นปะและหัดอ่านนะคะ พี่อนุบาล2นะคะ ตัวเลขบนหัว ตุ๊กตาตรงนี้จะอ่านว่าปรอีปรีนะคะ ตรงนี้ก็จะอ่านว่าปรีนะคะ ตรงนี้จะอ่านว่าหอมออีหมีนะคะ หอมออีหมีเหมือนกันนะคะ มันจะตรงกันนี่นะลูก ลากลงมาตรงกัน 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 ตรงนี้จะอ่านว่าหอวออีหวีนะคะ ตรงนี้ก็จะอ่านหวีนะคะ ถ้าเด็กๆคัดเสร็จแล้ว อ่านให้ผู้ปกครองฟังนะลูกนะ อ่านให้ผู้ปกครองฟัง ปรอีปรี หอมออีหมี หอวออีหวีนะคะ เด็กๆคัดเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ อ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองนะคะ ลูกของน้องอนุบาล2นะคะ ทำ2หน้านะคะ วันนี้ 15 16 นะคะ เดี๋ยวครูจะมาดู ท่านครูอธิบายให้พี่อนุบาล3เสร็จแล้ว คุณครูจะมาดูนะคะ ว่าเด็กๆทำไปถึงไหนนะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะ ทันไหมคะ ต่อไปจะเป็นของพี่อนุบาล3พี่อนุบาล3หน้า15ก่อนนะลูก พี่อนุบาล3หน้า15ก่อนนะคะ อ่านคำและเลือกคำใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ ตรงนี้เป็นแก้วนะคะ แก้วตรงนี้ เดี๋ยวก่อน เอาวงก่อนเนาะ เดี๋ยวเด็กๆไม่เห็น ตรงนี้เป็นแก้วนะคะ แก้วน้ำ ตรงนี้แหวน เขาชี้ไปที่แหวนนะคะ นี่แหวน
วงกลมเหรอ
ยังไม่วงลูก คุณครูวงให้ดูเฉยๆ ไม่ใช่วงกลมนะลูก ฟังคุณครูก่อนนะคะ รอคุณครูแป๊บหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นแพร ตรงนี้นะคะ ไม่วงนะคะลูก ไม่ต้องวงเหมือนคุณครูนะคะ แพร คำข้างหน้านี้อ่านว่าพอแอแพ มันอยู่ตรงไหนคะแพ เด็กๆก็เอามาเขียน พอสระแอ พอพาน อ่านว่าพอแอแพนะคะ เด็กๆอ่านพอแอแพ เด็กๆเขียนตามคุณครูนะคะ พอแอแพ เสร็จหรือยังคะ
มันไปธนาคารอะ น้ำส้ม น้ำส้ม
สอนจะต้อง
300
ตัวที่สองแก้วนะคะ แก้วอยู่ตรงไหน เด็กๆเอามาเขียนสระแอก่อนนะคะ เด็กๆต้องเขียนสวยกว่าครูแน่เลย ครูใช้เมาส์เขียนนะคะวันนี้ กอไก่ ไม้โท วอแหวน กอเอวอแก้วไม้โท แก้วนะคะ แก้วเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อไป ตัวที่สามตรงนี้อ่านว่าแหวน หอวอแอนอแหวน เด็กๆใส่แหวน ใส่เลยนะคะลูก ตัวที่สามตรงนี้ สีฟ้ากับสีฟ้านะคะ ครูจะวงกลมสีเหมือนกันนะ สระแอเหมือนกันนะลูก หอหีบ
มีร้านปิดเจ้า
วอแหวน
หมดเอาตังค์
นอหนู แหวนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะลูก ระบายสีให้สวยงามนะคะ พี่อนุบาล3เหลืออีกอันหนึ่ง พี่อนุบาล3เหลืออีกอันหนึ่งนะคะ
อย่าง
ป๊อปป๊อปเธอไปไหน
ฮะ
กดตังค์อะ
ไปธนาคาร
ฝากกดตัว เดี๋ยวพี่โอน
เรื่องเบิร์ดออกไปเอาก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ เออเดี๋ยวเขาไปโคตรทอดเยี่ยงเลย
หน้า16นะคะ พี่อนุบาล3หน้า16มาหรือยังคะหน้า16ค่ะ เมื่อกี้หน้า15เสร็จกันหรือยังเอ่ย ตอนนี้หน้า16แล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆทำหน้า16นะคะ หน้า16นะคะ โอเคไหมคะ พี่อนุบาล3โอเคไหม หน้า16หน้า16หน้า16นะคะ เขียนคำในช่องว่างและหัดอ่านเหมือนกันนะคะลูก ตัวแรกตรงนี้ครูจะขีดให้ดูนะคะว่ามันเป็นตัวอะไร คุณครูเด็กๆจะได้รู้นะคะว่าตัวอะไรขีดข้างล่างเอาเนาะ ตัวแรกอ่านว่าหวี หอวออีหวี นะคะ ตัวที่สอง
คุณครูคะระบายสีไหมคะ
ระบายค่ะลูกระบายสีให้สวยๆเลยนะคะพี่ข้าวกล้อง ตัวที่สองอ่านว่าขีดนะคะ ขีด ขออีขี ขีดอขีดนะคะ ตัวที่สามตรงนี้ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งเนาะ 1 2 3ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวแรกอ่านว่าหอวออีหวี ตัวที่สองขีด ขออีขี ขีดอขีดนะคะ ตัวที่สามฉีด ชออีฉี ฉีดอฉีดนะคะ ตัวที่สี่ปรี ปรออีปรีนะคะ ตัวที่ห้าปีก ปีกนะคะ ปออีปี ปีกอปีกนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสีปากกาก่อน สีฟ้าละกัน มียา มียาอยู่ข้างหลัง เด็กๆคิดว่ามันเป็นตัวอะไร อะไรยาคะ พี่อนุบาล3ช่วยกันตอบหน่อย พี่อนุบาล3อยู่ไหนเอ่ย ฉีดยาใช่ไหมคะ มีฉีดยา ชอชิง สระอี ดอเด็ก เอาตัวที่3 เอาตัวที่ครูเขียนเลข3ตรงนี้ ตัวที่3 1 2 3 ตรงนี้นะคะ มาใส่ มาเขียนนะคะ ฉีดยา ชออีฉี ฉีดอฉีด ยออายา ฉีดยานะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย
คุณครูคะระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
สองหน้าหรือยังคะ พี่เข้ากล้องทำสองหน้าหรือยังคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้ส่งนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะลูก เดี๋ยวรอพี่อนุบาล3ก่อนนะคะ พี่อนุบาล3ตัวที่2เส้นตรงนี้นะคะลูก เส้น อะไรเส้น เอาอะไรมาเติมดีเนาะเส้น อะไรดี ขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นตัวที่2ตรงนี้ ขีด ตรงนี้นะคะ เอามาใส่เลย ขอไข่ สระอี ดอเด็ก ขออีขี ขีดอขีด เส้นนะคะ ขีดเส้น เสร็จหรือยังเอ่ย พี่พลอยเสร็จหรือยังคะ พี่พลอยหมุนกล้อง คุณครูเวียนหัวกับพี่พลอยจังเลยค่ะ พลอยหมุนอะไรคะ ตรงนี้มีหัวนะคะ ตัวที่3มีหัว หัวอะไรเอ่ย หัวปลีนะคะ เอาคำที่4นี่มาใส่หัวปลี เอาที่คุณครูเขียนเลข4นี่นะ ปอปลา
ขอตื้อนี่เขาจะเอา
ปอปลา ลอลิง
เจ็บก้น
สระอี หัวปลีนะคะ หัวปลี
หัวปี
ใช่ หัวปลีนะคะ ใส่เลย
เอี้ยงเอาออกมาให้หมด ไม่ใครรับอ่ะ
ตัวที่4มีนกนะคะ มีนกให้ข้างหลัง นออกกอนกนะคะ นกตรงนี้จะต้องเป็นคำว่า ปีก นก ปอปลา สระอี กอไก่ ปีกนกนะคะ พี่การ์ตูนทันไหมคะ
ทันค่ะ
โอเคค่ะ ปีกนก พี่ออโต้ทันไหม ทำไมใช้สีระบายสีแล้วเหรอลูก ดินสอมีไหนคะพี่ออโต้ ปีกนก ใส่ปอปลาก่อนลูก ปอปลา สระอี กอไก่นะคะ ปีกนก เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ
พลอยสวยได้กินนมดอก นมก็มาเอามาเอา
ตัวสุดท้ายนะคะ ผม อะไรผม เด็กๆทำตอนเช้าอะอะไรผมคะ ตอนเช้าตอนเย็นอะไรผมเอ่ย หวีผมนะคะ หวีผม หอหีบ วอแหวน สระอี หวีผมนะคะ หอวออีหวี หวีผมนะคะ ใส่เลยนะคะ ใส่เหมือนคุณครู แล้วระบายสีตกแต่งดอกให้สวยๆนะ พี่อนุบาล3นะ ข้างล่างนี้เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อของเด็กๆนะคะ เหมือนคุณครูจะเขียนชื่อนะ ชื่อจริงๆเลยนะ ยากยากยากหน่อยนะ นี่เขียนสวยๆนะ ให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ เด็กๆฝึกเขียนชื่อของตัวเองเลยนะคะ พี่อนุบาล3มีตัวอะไรบ้าง บางคนเขียนนามสกุลได้แล้วนะคะ นี่ เขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อย วันนี้ให้ทำงานสองหน้านะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำงานอยู่2หน้า เด็กทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย เสร็จหรือยังคะ
ครูขาหน้านี้ไม่ทำหรอคะ
อะไรนะลูก
หน้านี้ไม่ทำหรอคะ
ทำหน้า 10 ทำหน้า15กับ16นะคะลูก
หน้า 14ไม่ทำหรอคะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เอามาโชว์หน่อยค่ะ งานเด็กๆมีไหนคะ พี่พลอยเอางานมาโชว์ค่ะ พี่พลอยสวยอยู่ไหนคะ พี่มินนี่เปิดกล้องให้คุณครูดูหน่อยค่ะ
I
เออตัวเนี้ยเริ่มเจ็บเตี่ยตัวเริ่มได้บายสีเตี่ย
พี่มินนี่เอามาเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วบ้าง ใครยังไม่เข้าใจน้องคนไหนยังทำไม่เสร็จยังไม่เข้าใจ เอามาโชว์เลยนะคะ
ถ่ายรูปส่งไปคนนั้นอีก
เดี๋ยวเด็กๆส่งรูปมานะคะ ส่งรูปมาได้เลยนะคะ น้องอันดานอนอะไรคะทำงานเสร็จหรือยังคะน้องอันดา
ไปกระดอกอากาศ
ไปตัว
ใหญ่
น้องอันดาเสร็จหรือยังโอ้อยู่ในรถเหรอคะลูก น้องอันดาไปขายของเหรอคะ เด็กๆเสร็จกันหรือยังเอ่ยหลายคนเสร็จแล้วเนาะเสร็จใน
เสร็จแล้ว
30 นาทีที่อธิบายเสร็จทั้งอนุบาล1อนุบาล2และอนุบาล3นะคะ2หน้านะคะ ค่ะ
ครูของเรียนค่ะทำเสร็จแล้ว
อะไรนะคะลูกพูดใหม่สิ
คือเธอทำเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ วันพรุ่งนี้ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์สำหรับมอนเตสซอรี่นะคะ เดี๋ยวครูจะเอามาให้ดูนะคะ อุปกรณ์มอนเตสนะคะพรุ่งนี้เราจะเรียนมอนเตสคาบแรกเลยนะคะ เด็กๆตื่นให้ทันนะ นี่ ตะกร้าใส่หรือว่ากระบะใส่นะคะ ตะกร้าแล้วก็ถุงเท้า2คู่ ถุงเท้าของเด็กๆนะคะ แค่2คู่นะลูก ถุงเท้าสะอาดสะอาดหน่อยนะซักให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ2คู่2คู่นะคะลูกวันพรุ่งนี้โอเคไหมคะ อุปกรณ์เรียนวันพรุ่งนี้โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ เตรียมอุปกรณ์มาให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้เนาะ ไปแล้วนะคะ เด็กๆจะได้ไปพักบ้างห่างจอบ้างเด็กๆจ๋าเด็กๆไม่ต้องดูทีวีเยอะนะไม่ต้องดูมือถือแล้วนะให้ทำงานนะคะ โอเคไหมคะ ไปเล่นนะคะเล่นของเล่นเอานะคะลูกไม่ต้องดูมือถือแล้วนะไม่ต้องดูทีวีเยอะนะคะโอเค บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
คุณครู
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ